รายชื่อผู้เล่นของเชียงรายนะครับผู้รักษาประตูน่านซิตี้ผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของยุทธภพนะครับ
โอเชียงรายยูไนเต็ดครับ เอาครับใช้เรื่องงามส่งครับ เป่านกหวีดเริ่มการแข่งขันในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับบิโรซิมาครับหยอดเข้ามาในกรอบเขตโทษมงตั้งลูกนี้แล้ววอลเล่เรียบร้อยเลยครับ
เป็นอัครวินสวัสดีนะครับ
ไปหมดเลยแล้วโชจีฮุนขยันวิ่งมาไล่ เอาละครับได้บอลอัครวินสวัสดีกระดกไม่ผ่านแต่ยังได้ครับแล้วกดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับครับลีโอเชียงรายยูไนเต็ดขึ้นนำครับ สนุกการตักมาลูกนี้ดงโล่งคนเดียวบิลโรซิมาแล้วไหลกลับมาตวัดลูกนี้ เปิดลึกเข้าไปแล้วมงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับสี่ประตูต่อศูนย์ เอาจอนครับแล้วพักอกจังหวะนี้ ยังได้ครับพระดอนกระชากไหลเข้ากลางจับบอลได้แล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับห้าประตูต่อศูนย์สนุกรานถิ่นจอมวุฒ แทงทะลุช่องมาสวยเลยครับแล้วเด้งเน่งเรียบร้อยครับหกประตูต่อศูนย์ครับสนุกรานถิ่นจอมออนตบเข้ากลางแล้วแปดหนึ่งหนึ่งเรียบร้อยครับเจ็ดประตูต่อศูนย์ครับเพิ่งลงมาใหม่ด้วยโอ้โหโชติพัฒน์ ไหลเข้ากลางมาทำชิ่งหนึ่งสองเอาหลุดเลยครับสุริยาตัดเข้ากลางแล้วแปดลูกนี้หนึ่งหนึ่งเรียบร้อยครับ แปดประตูต่อศูนย์ครับศิวกรเปรียตระกูล เปิดมาจังหวะนี้แล้วได้มงโอ้โหตรงๆแล้วก็โอ้โห มาเข้าทางพอดีครับสราวุธอินแป้นเรียบร้อยเลยครับเก้าศูนย์ครับหุ่นทำชิ่งแล้วตอกส้นสวย สนุกรานเดียวๆไหลเข้ากลางให้ศิวกรเรียบร้อยครับสิบประตูต่อศูนย์
อะไรครับโอ้โห แม่กลายเป็น สิบเอ็ดศูนย์ เลยครับตัดภาพกลับมาอีกทีหนึ่ง โชติพัฒน์ครับ บวก
ศิวกรไหลมาข้ามหลอกแล้วโชจีฮุนยิงโอ้ยลูกนี้ยิงสวยมากครับโชจีฮุนขอหนึ่งลูกครับไปก่อนครับพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
โอ้โห สวัสดี